สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมครับที่ชมในช่องตักกศิลาโหรา Channel นะครับ ผมอาจารย์กิติภูมิตักกศิลาครับมาจะเจอกันในวันจันทร์ที่เก้าพฤศจิกายนนะครับหกสามนี้นะครับผม มาในศาสตร์ราหูพารวยเช่นเคยครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับมีสี่ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามา อยู่ในภพลาภะของโลกก็คือดวงดาวดวงแรกคือดาวแห่งนักเลง นะครับ ดาวแห่งความขยันนะครับดาวอังคารนะครับก็คือเลขสามอีกตามต่อควบคู่กันมาดาวศุกร์นะครับก็คือเลขหกนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวแห่งการพาณิชย์ก็คือหรือดาวคำพูดเลขสี่นะครับ มาต่อควบคู่กันมาก็คือดาวเสาร์ก็คือเลขเจ็ดนะครับสี่ดวงดาวดวงนี้จับนะครับ จับสองตัวสามตัวหรือตัวเดียวก็ได้นะครับอ่านะครับ ผมจะมีการวาง ตัวเลขแบบนี้แล้วจับคู่สองตัวสามตัวอยู่ในไลน์กลุ่ม ชื่อกลุ่มไลน์สิทธิตักศิลานะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่าใดๆทั้งสิ้นค่าสมงสมัครก็ไม่มีค่ารายดงรายเดือนไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับขอเพียงบอกมาจากศาสตร์ราหูพารวยนะครับ มีสองช่องทางนะครับช่องทางแรก อันนี้คือไลน์ส่วนตัวนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือลิงก์ไลน์กลุ่มใต้คลิปนี้และก็เบอร์โทร สถาบันนะครับผมเข้า สองช่องทางครับมีหลากหลายอาจารย์นะครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขแบบนี้นะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับแล้วขอโปรโมทนะ วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้นะครับทางสถาบันตักศิลาของเราได้มีการแจกข้าวสารอาหารแห้งก็คือแจกทานให้กับผู้ยากไร้ประมาณสองร้อยฝ่าท่านขึ้นไปนะครับผม ท่านใดที่อยากจะ ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมทานในครั้งนี้ก็ติดต่อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้หรือมาที่สถาบันตักศิลาของเรานะครับ ในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้ครับเวลาแจกทานก็ ช่วงสี่โมงเย็นนะครับผมประมาณมาก่อนนะครับมาก่อนหรือท่านจะไม่มีคุณทรงนิทรัพย์อะไรก็มาช่วยแรง ช่วยแพ็คของแพ็คของก็ได้กันก็ได้นะครับผมขอโปรโมทตรงนี้ครับสถาบันตักศิลาโหราของเราทั้งมีการสอนด้านศาสตร์การพยากรณ์และเป็นจดทะเบียนเป็นมูลนิธิตักศิลาด้วยนะครับผมเพื่อช่วยเหลือมีโอกาสก็จะช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรานิดหน่อยนะครับผมก็อันนี้ว่าผมก็อาจารย์กิติภูมิก็ขออวยพรทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับผม